ในคลิปนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดใน YouTube ไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณกด subscribe ผมนะครับผมจะแจกคุณ หนึ่ง บาทนะครับหนึ่ง subscribe ก็คือ หนึ่ง บาทนะครับผมถ้าเกิดคุณกดมาแสน subscribe นะครับผมผมแจกเลย หนึ่งแสนบาทนะครับผมเนื่องในวันเกิดของผมเองนะครับคราวนี้นะครับผมคลิปนี้เนี่ยจะเป็นของขวัญที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยจะให้ได้เลยนะครับผมเท่าที่ผมคิดจะให้ได้แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดทุกท่านอยากร่วมกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับผมแค่กด subscribe ผมไว้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมความที่วันนี้เนี่ยมันเป็นวันเกิดของผมนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดทุกท่านมาดูทีหลังแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์ได้หมดเลยนะครับก็แค่คอมเมนต์ Happy Birthday ผมเท่านั้นเองนะครับคุณจะสุขสันต์วันเกิดผมเรื่องอะไรนะครับคุณจะอยากให้ผมมีอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่นะครับผมสามารถพิมพ์มาได้ทุกอย่างเลยนะครับขอเพียงว่ามันคือสุขสันต์วันเกิดผมแค่นั้นเองนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณกด subscribe ผมนะครับผมหนึ่ง subscribe นะครับผมจะแจกคุณ หนึ่ง บาทนะครับผมโหค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยมันประมาณ หนึ่ง สตางค์นะครับตอนหนึ่งวิวนะครับคลิปนี้เนี่ยหนึ่ง subscriber ตอน หนึ่ง บาทเลยนะครับผมเช่นนะครับในตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณ สองแสนสามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมก็เอ่อกว่าจะมาถึง สองแสน ได้เนี่ยมันใช้เวลาเยอะใช่ไหมครับผมแล้วก็ใช้เอ่อ effort เยอะนะครับคราวนี้ผมให้ทุกท่านไปเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยมันเอ่อเกิน สองแสน มาประมาณ สามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนณเวลานี้ตอนนี้เลยนะครับผมคราวนี้เนี่ยผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมผมติดทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผม สามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทตรงนี้เลยนะครับผมหมายความว่านะครับผมผมจะให้เวลาทุกท่านประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์นะครับผมให้หนึ่งอาทิตย์เลยนะครับก็คือวันวันที่ทุกท่านเห็นวันนี้เป็นวันอังคารนะครับผมคราวนี้เนี่ยหนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้นะครับผมผมจะมาไลฟ์สดแจกสดๆกันเลยนะครับผมซึ่งนะครับผมทุกๆหนึ่ง subscriber นะครับผมจะแจกหนึ่งบาทใช่ไหมครับผมหมายความว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณ sub ผมมาที่แสนคนเนี่ยผมแจก หนึ่งแสน บาทเลยนะครับผมรวมถึง สามพันห้าร้อย กว่าบาทอันนี้ด้วยนะครับผมก็คือว่าผมติดทุกท่านไปก่อนเลย สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมคราวนี้นะผมมองว่านะครับผมจาก feedback จากคลิปที่แล้วนะครับว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าแจกคนเดียวเนี่ยมันจะดูแบบเออได้ไม่ทั่วถึงนะครับผมงั้นเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมผมจะแจก สิบ รางวัลนะครับผมถ้าเกิดว่ามี subscriber ผมเพิ่มขึ้นมา หนึ่งแสน คนนะครับผมจะแจกคนละ หนึ่งหมื่น บาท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  สิบ คนนะครับผมถ้าเกิดว่ามีคน subscribe ผมล้านคนขึ้นมานะครับผมหลังจากไอ้คลิปนี้ออกไปนะครับผมภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ด้วยนะครับผมผมจะแจกคนละ หนึ่งแสน บาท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 เลยนะครับผมก็สิบ รางวัลนะครับเพราะว่านะครับผม feedback คลิปที่แล้วบอกว่าเออแจกหลายๆคนน่าจะดีกว่าแจกคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับผมผมไม่ได้แจกคนเดียวให้ล้านบาทนะครับผมแจกให้สิบคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับผมในวันอังคารหน้านี้นะครับผมวันอังคารหน้าเป็นวันอะไรเนี่ย <laughs> วันอังคารหน้านะครับผมเป็นวันที่ สิบหก มีนาคมใช่ไหมครับผมไอ้วันที่ สิบหก มีนาคมเนี่ยผมจะไลฟ์ผ่าน YouTube นี้เลยนะครับวิธีของผมก็คือว่านะครับผมผมจะเข้า Google นะครับผมแล้วก็ตั้งเลขไว้นะครับผมจะดูคอมเมนต์นะครับว่าคอมเมนต์มีเท่าไหร่นะครับผมแล้วผมก็จะตั้งเลขไว้นะครับว่าเอ้ยให้เขาหมุนเลขนะครับผมให้เขาแบบสุ่มเลขออกมาให้ Google สุ่มเลขออกมานะครับถ้ามันลงไปที่เลขไหนปุ๊บนะครับผมผมก็จะนับคอมเมนต์เลยนะครับผมตั้งแต่คอมเมนต์แบบเอ่อคอมเมนต์แรกนะครับผมปึ้ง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 ลงไปเรื่อยๆนะครับสมมติว่าเออมันลงไปที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเนี่ยผมก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ปึ้งเนี่ยนะครับผมพอมันลงไปที่คอมเมนต์นั้นปุ๊บนะครับผมก็จะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นั้นเลยนะครับให้ทุกท่านรายงานตัวเข้ามาเลยนะครับผมสิบครั้งนะครับผมให้มันหมุนอยู่สิบครั้งนี้นะครับทำเป็นไลฟ์สดทุกท่านดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างมันสุ่มออกมาได้ไกลบ้างอะไรพวกนี้นะครับผมทุกท่านก็จะได้เอาเงินกันไปเลยนะครับผมเอาเงินไปใช้ไปใช้จ่ายตามสบายนะครับผมก็ช่วงนี้นะมันก็เป็นช่วงเอ่อค่อนข้างจะแย่นิดนึงใช่ไหมครับผมก็มีทั้งการปิดกิจการอะไรเงี้ยผมก็อยากจะมีส่วนช่วยบ้างนะครับผมก็ผมให้ทุกท่านเลยดีกว่านะครับผมให้ทุกท่านไปใช้ตังค์กันนะครับก็นะครับถ้าเกิดทุกท่านอยากให้รางวัลมันมากขึ้นนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์อะไรกันเยอะๆนะครับผมให้คนเห็นเยอะๆอะไรพวกนี้นะครับพอ sub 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 ขึ้นเนี่ยผมแจกทีละหนึ่ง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 บาทเลยนะครับผมก็ ยิ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับผมเงินรางวัลก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากจริงๆเลยนะครับผมที่ support ผมตลอดมาและเรื่องในวันนี้มันเป็นวันเกิดของผมนะครับผมอายุ ยี่สิบหก แล้วนะครับก็ค่อนข้างจะแก่แล้วนะครับผมก็อยากจะทำอะไรดีๆให้ทุกท่านบ้างนะครับผมผมมองว่านะครับผมมีอะไรที่ช่วยเหลือได้ผมก็จะช่วยเหลือเต็มที่เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆเลยนะครับผมที่ support กันตลอดมานะครับผมต้องขออนุญาตไปปาร์ตี้ก่อนแล้วนะครับผมวันเกิดผมนะครับก็นะครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับผมเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ